สวัสดีค่ะเพื่อนๆ ก็วันนี้ตุ๊กก็ เอ่อจะอยู่ที่กรุงเวียนนาเป็นวันสุดท้ายแล้วนะคะ ก่อนจะ กลับก็ออกมาเดิน เอ่อ ออกมาเดินชม ร้านรวงต่างๆที่ซึ่งอยู่ไม่ไกลจากโรงเอ่อโรงแรมที่ตุ๊กพักนะคะ ก็คืออยู่ไม่ไกลจากเอ่อ สถานีรถไฟ ตะวันตก ของกรุงเวียนนานะคะ ก็จะมี เอ่อ Underground Train แทบจะ ทุกที่เลยนะคะ ทุกจุดสะดวกสบายมากนะคะ ในการเดินทางนะคะ ไม่ว่าจะเป็น เอ่อทางรถไฟใต้ดิน ทางรถรางหรือว่าทางรถเมล์ ตึกรามบ้านช่องเขา สวยงามสถาปัตยกรรมสวยงาม แล้วก็ ถนนหนทางสะอาดสะอ้านเป็นระเบียบเรียบร้อยมากเลยค่ะทุกคน โอเค แล้วเดี๋ยวตุ๊กจะเดินไปเรื่อยๆนะคะ เดินตามตุ๊กมาแล้วกันนะคะ ตึกนี้เป็น เขาเรียกเอ่อไม่แน่ใจนะคะ แต่ว่า สถาปัตยกรรมสวยงามมาก ทุกคนก็ยังอยู่ก็ยังอยู่ในเอ่อบริเวณ เขาเรียกศูนย์การค้า ใกล้กับเอ่อ สถานีรถไฟ ของกรุงเวียนนานะคะ นี่คือ ก็จะมี ร้านค้า เยอะแยะมากมายเลย สามารถ ช้อปปิ้งได้ ตาม ความหนักเบาของกระเป๋าตังค์ได้เลยนะคะเนี่ย โอเคค่ะ